เคล็ดลับในการดูแลสุขภาพนะครับด้วยกาแฟเพื่อสุขภาพ BLAZO COFFEE 29 in 1 เป็นกาแฟที่ดูแลสุขภาพใครที่มีปัญหาเรื่องของสายตาพร่ามัวมองไม่ชัดแสบตาคันตาแพ้แสงเมื่อเราเล่นโทรศัพท์นานๆนะครับหรือว่าการปวดข้อเข่าต่างๆเบาหวานความดันก็ทานได้ใจไม่สั่นน้ำตาล 0% ครับแล้วก็ไม่มีไขมันด้วยตรงนี้นะครับไม่มีไขมัน แล้วก็คอเลสเตอรอล น้ำตาล 0% นี่คือข้อดีเลยนะครับฉะนั้นเนี่ย BLAZO COFFEE 29 in 1 เนี่ยเป็นสูตรเจด้วยนะครับแล้วก็มีฮาลาลด้วยเรามาชิมดูนะครับรสชาติจะเป็นยังไงนะครับฉีกซองง่ายๆเลยนะครับทุกคนนะครับฉีกตรงนี้ครับก็เทเลยใส่น้ำร้อนนะครับครับเทไปเลยนะครับ เมื่อเราเทเสร็จแล้วนะครับเราจะได้กลิ่นนะครับโอ้ หอมมากๆเลยนะครับแป๊บเดียวนะครับละลายด้วยตัวเองเร็วมากเลยเห็นไหมครับเห็นฟองนวลๆไหมครับตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับเราไม่มีน้ำตาลนะครับเราใช้หญ้าหวานแทนส่วนครีมเทียมก็เป็นน้ำมันรำข้าว ฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นเบาหวานความดันก็ทานได้ทานแล้วใจไม่สั่นเราเป็นอาราบิก้าแท้นะครับจากสเปนเลยตรงนี้นะครับและที่สำคัญที่สุดเรามีอย.ของเราด้วยนะครับแล้วก็กัมพูชาและที่สำคัญก็คือสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับฉะนั้นมีอย.รับรองความปลอดภัยได้นะครับเรามาลองชิมดูนะครับเรื่องของรสชาติก่อนนะครับหอมกลุ่มกลมกล่อมนะครับ ต้องบอกว่าลงตัวสำหรับคอกาแฟนะครับต้องลองชิมดูนะครับเห็นไหมครับให้ทุกคนดูก่อนนะครับโอ้ย สุดยอดมากเลยครับกลิ่นตรงนี้นะครับแค่ชงยังไม่ได้ดื่มนะครับก็หอมกลิ่นฟุ้งแล้วนะครับเอาชิมดู รสชาตินี่หอมมากเลยนะครับกลิ่นก็คือพอเราไปแตะไปที่ลิ้นนะครับก็จะได้รับรสชาติเลยนะครับกลมกล่อมที่ลิ้นเรานะครับแล้วก็จะมีความหอมขึ้นมาที่จมูกเราเลยนะครับตรงนี้นะครับ ผมเชื่อว่าเหมาะกับคอกาแฟทุกท่านเลยนะครับที่สำหรับ ดูแลเรื่องของสุขภาพแต่ต้องบอกว่าทุกท่านที่มีปัญหาเรื่องของสายตาพร่ามัวมองไม่ชัดแสบตาคันตาแพ้แสงเล่นโทรศัพท์นะครับไขข้อความดันเบาหวานเนี่ยทานได้ทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าอะไรครับใจไม่สั่นนะครับแล้วก็ที่สำคัญน้ำตาล 0% นะครับน้ำตาล 0% แล้วก็มี ทั้งเจแล้วก็ฮาลาลด้วยนะครับทักแชทด่วนเลยนะครับสินค้ามีจำนวนจำกัดครับ